เฮ้ยป้าเอาเด็กมาวางขายได้ไงเนี่ย
ขายได้
ขายไม่ได้ป้ามันผิดกฎหมายป้ารู้หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมป้าอย่าขายไม่ได้ก็นี่มันหลานป้า
แต่หลานป้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งของนะครับ มาขายแบบนี้ได้ไง
สิ่งของอะป้าก็ขายมาหมดแล้ว เหลือแต่หลานป้านี่แหละที่ยังไม่ได้ขาย
เดี๋ยวก่อนนะป้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมจู่ๆป้าถึงเอาหลานตัวเองมาวางขายในราคาหนึ่งหมื่นบาท
เอ็งไม่รู้หรอกว่าป้าน่ะลำบากแค่ไหนถ้าป้าไม่ลำบากอ่ะป้าก็ไม่ทำแบบนี้หรอก ตอนเนี้ยบ้านก็ไม่มีเงินก็ไม่มี ข้าวก็ไม่มีจะให้หลานป้ากินแล้วป้ากลัวมันอดตายอ่ะ ป้าก็เลยเอามันมาขายเผื่อมีคนใจดีจะเอามันไปดูแลน่ะ พ่อหนุ่ม เอ็งช่วยรับซื้อไปได้ไหมสงสารเด็กตาดำๆเถอะ
ก็ได้ครับป้า ผมรับซื้อไว้ก็ได้ ถือว่าสงสารเด็ก ดีนะว่าเงินเดือนผมเพิ่งออกอ่ะ พอจะมีเงินเหลืออยู่บ้าง นี่ครับ หนึ่งหมื่นบาท
ขอบใจมากนะ ขอบใจมากเอาหลานป้าไปได้เลยแล้วป้าฝากดูแลมันด้วยนะ
ครับ ไปหนู ไปอยู่กับพี่นะ
โอ้โห ได้มาตั้งหมื่นหนึ่งแบบนี้ต้องจัดซะแล้ว
แปลกแฮะ เอาหลานตัวเองมาขายอะแต่ไม่เห็นเสียใจเลยสักนิด เฮ้ยแปลกๆนะ อย่างนี้ต้องสะกดรอยตามไปดู
ขออีกสักหน่อยนะ
เอ้าคุณมาซื้ออะไรเหรอครับ
อ๋อ เปล่านะครับ ผมไม่มาซื้ออะไร พอดีผมตามป้าคนนั้นมานะครับ
ป้าดาน่ะเหรอครับ ผมก็นึกว่าป้าแกไม่มีญาติที่ไหนซะอีกคุณรู้จักป้าด้วยเหรอครับ
คุณหมายความว่าไงนะครับว่าป้าแกไม่มีญาติอะแล้วหลานแกล่ะครับ
หลานอะไรของคุณป้าแกอะไม่มีลูกไม่มีหลานป้าแกอยู่คนเดียวมานานแล้ว
ฮะ อ้าวแล้วเด็กคนนี้
อ่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เปล่าครับไม่มีอะไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
แหมแหมแหม อารมณ์ดีจังเลยนะป้า
ฮะ ชื่นใจจริงๆน้ำอมฤตของฉัน เออ เออ เออ
เฮ้ยป้า
อุ๊ย
ไม่ต้องทำมาเป็นตกใจเลย จ่ายหนี้ฉันมาได้แล้ว
เออป้ายังไม่มีเงินเลยจ้ะป้าขอผัดไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ ป้าไม่มีเงินแล้วป้าเอาตังค์ที่ไหนซื้อเหล้ากิน จ่ายหนี้ฉันมา
เอออะไรในบ้านป้าก็ขายไปหมดแล้วอะป้าไม่มีตังค์จริงๆ
ไม่รู้แหละถ้าภายในพรุ่งนี้ป้าไม่เอาเงินมาให้ฉัน ป้าเตรียมตัวขายไตได้เลย
เฮ้ย เอาไงวะเนี่ย ของในบ้านก็ขายหมดแล้ว แล้วทีนี้จะเอาอะไรไปขายล่ะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย รู้แล้ว
ป้าอารมณ์ดีแบบเนี้ย มีเงินมาใช้หนี้พนันฉันแล้วล่ะสิ
เออเออคือป้าไม่มีหรอก
อย่ามาโกหก ซื้อเหล้ามาตั้งหลายขวดขนาดเนี้ย คืนเงินฉันมาเดี๋ยวนี้
เออคือป้าไม่ได้โกหกนะป้าเอาเงินไปซื้อเหล้าหมดแล้ว
ฉันไม่เชื่อป้าหรอก ดูดิ นี่ไงป้า ไหนป้าบอกไม่มีเงินไง
เฮ้ยเอาเงินของป้าคืนมานะเอาคืนมา
หยุดนี้นะป้า นี่มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ป้าติดหนี้พนันฉันเลย พรุ่งนี้ ฉันจะมาทวงเงินป้าใหม่ ถ้าป้าหาให้ฉันไม่ได้ ป้าเจอดีแน่
ไอ้ชั่วไอ้เลวเอาเงินค่าคืนมานะ มึงเอาเงินกูคืนมา
ที่แท้ ก็ติดเหล้าติดพนันนี่เอง ถึงว่า เอาเด็กไปขาย แลกเงินมาแค่หมื่นเดียว
เอ้ย จะทำไงดีวะเนี่ย เด็กก็เอาไปขายละ แถมเงินยังโดนยึดไปซะอีกโอ้ย
ป้า ฉันมารับลูกจ้า ฉันมารับลูกจ้ะป้า
เอ็งมาบ้านข้าถูกได้ไงวะ
นะแก แกช่วยเลี้ยงลูกให้ฉันสักวันได้ไหมอ่ะ ฉันมีโอทีด่วนต้องไปทำจริงๆอ่ะ
อืมฉันก็อยากช่วยแกนะ แต่ว่าวันเนี้ยฉันมีนัดกินข้าวที่บ้านแฟนอะ ไม่สะดวกจริงว่ะแก
โอ้ย ทำไงดีอ่ะ ถ้าฉันเอาลูกไปเลี้ยงด้วยที่โรงงานอ่ะ มีหวังเจ้านายด่าฉันตายแน่ๆเลยอ่ะ
หนูหาคนเลี้ยงลูกเหรอ
ใช่จ้ะป้า พอดีหนูต้องไปทำงานนะจ๊ะ ก็เลยไม่มีคนดูลูกให้อ่ะ
ฝากป้าไว้ก่อนก็ได้นะป้าเคยรับเลี้ยงเด็กมา
จริงเหรอจ๊ะป้า
จริงสิ
บิว ฉันว่าฝากป้าแกเลี้ยงก็ดีเหมือนกันนะ ดูท่าทางป้าแกใจดี น่าจะรักเด็กอยู่แหละ
แต่ป้ามีค่าเลี้ยงนะวันละหนึ่งพัน
โอ้โหป้า วันละหนึ่งพันเลยเหรอจ๊ะ ป้าลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกจ้ะ
ป้าลดไม่ได้หรอกปกติอ่ะป้าก็รับราคานี้มาตลอดแต่ถ้าเองไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
อ่าก็ได้จ้ะป้า พันหนึ่งก็พันหนึ่งจ้ะ แล้วนี่ก็เบอร์ติดต่อฉันนะจ๊ะ ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ป้าโทรหาฉันได้ตลอดเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
ไปลูก ขอบคุณมากนะจ๊ะป้า เดี๋ยวห้าโมงฉันมารับลูกนะจ๊ะ
ได้จ้า เออ คือ
ก็ฉันไปรอป้าตรงที่เรานัดกันไว้ แต่ป้าก็ไม่ออกมาสักทีอ่ะ ฉันก็เลยถามคนแถวนั้นเอาว่าบ้านป้าอยู่ตรงไหน เออ ว่าแต่ ลูกฉันอยู่ไหนอะจ๊ะ
เออ คือป้าเอาไปฝากไว้กับเพื่อนเองแล้วไงล่ะ
อ้าวเหรอ แล้วทำไมป้าไม่บอกฉันล่ะ ฉันจะได้โทรหาเพื่อน
เออ พอดีโทรศัพท์ป้าแบตหมดน่ะ ป้าเลยไม่ได้โทรหาเองอะ
อ๋อเหรอ
เองอะรีบไปรับลูกเองเถอะ ป่านเนี้ยลูกเองคิดถึงเองแย่แล้ว
อ่ะอ่ะจ้ะ งั้นฉันไปก่อนนะป้า
ไม่ได้การละ ข้าต้องรีบหนีละ ถ้าไม่งั้นแม่เด็กแจ้งตำรวจจับข้าแน่ๆเลย
เดี๋ยวนะ ยายฝันบอกว่าไปทานข้าวกับแฟน แล้วป้าจะเอาลูกเราไปฝากไว้กับยายฝันได้ยังไงอะ เฮ้ย ฮัลโหลยายฝัน ป้าที่รับเลี้ยงเด็กอะได้เอาลูกฉันไปฝากไว้กับแกปะ
ไม่นะแก ฉันยังอยู่บ้านแฟนอยู่เลย
เฮ้ย ป้า นั่นป้าจะไปไหนอะ
เออ ป้าจะไปต่างจังหวัดนะจ๊ะ
แล้วลูกฉันอะลูกฉันอยู่ไหน
ก็ป้าบอกแล้ว ว่าป้าเอาไปฝากเพื่อนเองไว้ไง
โกหกเมื่อกี้ฉันโทรไปหาเพื่อนฉัน ลูกฉันไม่ได้อยู่กับเพื่อน ป้าเอาลูกฉันไปไว้ไหนป้าทำอะไรลูกฉันอะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุด ป้าบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย ลูกฉันอยู่ไหน บอกมา
ป้าแก เอาลูกคุณไปขายในราคาหนึ่งหมื่นบาทครับ
เอวา เอวา คุณคุณเป็นใครอะแล้วทำไมลูกฉันถึงไปอยู่กับคุณได้อะ
ผมเป็นคนซื้อลูกคุณในราคาหนึ่งหมื่นบาทเองครับ
อะไรนะ นี่ป้าเอาลูกฉันไปขายงั้นเหรอ
เอ๊ะ จะหนีไปไหนครับป้า
ไปนะ ไป แกกล้าดียังไงมาจับฉัน
หืมป้านั่นแหละกล้าดียังไงเอาลูกฉันไปขาย
ผมบอกให้ก็ได้ครับ ป้าแกเนี่ยติดเหล้า ติดการพนัน ก็เลยไม่มีเงินไปใช้หนี้ก็เลยเอาลูกคุณไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อเหล้าแล้วก็เล่นการพนันครับ
อะไร แกรู้เรื่องฉันได้ยังไงวะ
ก็เพราะว่าผมเป็นตำรวจไงครับ
ฮะ ตำรวจ อ่า
ยื่นมือมาครับป้า พอดีผมปลอมตัวไปสืบคดีค้ามนุษย์แถวนั้นนะครับ บังเอิญเจอป้าเนี่ยแกเนี่ย วางขายเด็กอยู่ ผมก็เลยรับซื้อไว้ แล้วผมก็ตามสืบเรื่องป้าแกต่อ แล้วก็เลยรู้ว่าป้าแกเนี่ย ติดเหล้าติดพนันครับ
หืมป้าฉันก็นึกว่าป้าจะเป็นคนดีซะอีกที่ไหนได้ทำชั่วขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> คนสมัยนี้เนี่ย รู้หน้าไม่รู้ใจหรอกครับ
คุณตำรวจคะฉันขอเอาเรื่องป้าถึงที่สุดเลยนะคะ ขอแจ้งความจับป้าข้อหาค้ามนุษย์ค่ะ
ไม่นะ อย่าจับป้าเลยนะ
ยังไงก็ต้องจับครับป้า ข้อหาค้ามนุษย์และก็เล่นการพนัน ขอเชิญตัวป้าไปโรงพักกับผมด้วยครับ
ไม่ไปอ่ะ ป้าไม่ไปอ่ะปอย
กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ขอป้าเอาไปสักขวดได้ไหม
ไม่ได้ป้า เพราะว่าป้ากินเหล้าเมายาแบบนี้ไงถึงขาดสติจนเอาลูกฉันไปขาย ป้าจำไว้เลยนะฉันจะเอาเรื่องป้าให้ถึงที่สุดเลยคอยดู
นะครับป้า
<laughs>